<laughs> ผู้ใหญ่ที่หลังนะ ผู้ใหญ่ที่หลังอดทนผู้ใหญ่ อ่า ผู้ใหญ่ทั้งหมดอดทน สวัสดีครับผมจอลุงเดียนะครับผมทีมหลังบ้านนะครับ ผู้ใหญ่ต้องอดทน ให้ เอฟ ซี ดูหน้าผู้ใหญ่ก่อน อดทนนะ ให้หลานก่อน อ่าให้หลานก่อนนู่นดูสภาพหลาน อืม ยังไง อะยังไง อะยังไง โอ้โอ้โอ้ยังไง เออไปไป เอาน้ำเรียบร้อยแล้วน้ำเออมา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  เอา นี่เด็กด้วยเหรอ ฮะ ไหนฮะ นี่มันก็เด็ก เด็กก็รอกินอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เด็กกินก่อน นะ ให้เด็กกินก่อน อืม ให้เด็กกินก่อน อ่าให้เด็กกินก่อน <laughs> นั่งดูน้ำลายไหลเลย น้ำลายไหลเลย ให้เด็กกินก่อน นะ ผู้ใหญ่ทีหลัง เออ โอ้โห โอ้ผู้ใหญ่ดุกดิกมีครางมีเสียง ผู้ใหญ่ดุกดิก อืม อืม เดี๋ยวก่อน นะให้หลานกินก่อนให้น้องกินก่อน ดูสภาพแม่ นะลูกไม่น่าออกมาน่ารักเลยดู ดูเล่นกับบุญรอด อืม เดี๋ยวไปเอาน้ำให้เด็กๆนิดนะครับ มาบุญรอดมาเออให้น้องกินก่อน เดี๋ยวก่อนผู้ใหญ่อดทน เอาน้ำให้เด็กๆนะครับ โอ้โห หนึ่งนาทีกับสี่สิบแปดวินาทีครับผม เกือบเต็มคิดดูครับผมข้าวครึ่งกว่าเกือบเต็มครับผม หายวับในพริบตา <laughs> ดูยืนมอง <laughs> ดู ดู ดูพอแล้วมั้งอ่ะกินน้ำทีนี้กินน้ำ เอออ่ะพอแล้วมั้ง เออพอเนาะ อ่า เอออิ่มแล้วล่ะ ยังไงเด็ก ดู ดูเด็กนี่อ้วน สมบูรณ์เออพอเราเล่นกันทีนี้ อ่า เดี๋ยวไปล้างข้อก่อน ระหว่างเด็กๆอืม <laughs> ดู เดี๋ยวเดี๋ยวไปอะไรสะกิดอะไร สะกิดอะไรเออมีสะกิดคือหมายความว่าไงอ่ะ อะ ผู้ใหญ่ต้องทีหลัง เดี๋ยวไปล้างคอกก่อน <laughs> เห็นนะครับทำความสะอาดคอกเด็กๆแป๊บนึงครับผม อืมเดี๋ยวแห้งก็เอาผ้านวมใส่นะครับอากาศเริ่มหนาวนะครับกลางคืน เดี๋ยวให้เด็กๆเล่นสักพักนะครับก็กลับเข้าบ้านนอน นี่ครับก็ไปอีกหนึ่งวันนะครับ เราก็จะเห็นภาพเก็บความ น่ารักความสุขของน้องไว้นะครับผมเนาะเก็บภาพไว้ประวันหนึ่งเดี๋ยวน้องก็ พ่อแม่ไม่มารับก็แยกย้ายนะครับผมเนาะ ลุงเดียก็เลี้ยงน้องได้ ถือว่าสมบูรณ์ ทำดีที่สุดแล้วครับ เนาะ นี่ พูดได้คำเดียวครับถ้าเป็นของลุงเดียคือเจ็ดตัวทั้งเจ็ดตัวครับ ไม่มีทางแบ่งให้ใครแน่นอน แต่นี้ถือว่าเรา เป็นสะพานแล้วกันนะครับให้น้องไปถึงฝั่งเลี้ยงน้องให้น่ารักให้อ้วนสมบูรณ์แข็งแรงทุกตัว ไปอยู่กับพ่อแม่ใหม่อย่างมีความสุขนะ อ่า ยังไงยังไง ยังไง ยังไงหมู อ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมผู้ใหญ่ถึงไม่อยากเนี่ยเนี่ยอยู่แต่กลางถนนกันเข้าบ้านเลยไป ใหญ่กว่าหมูนำเพื่อนไปเข้าบ้าน อยู่แต่กลางถนนกัน อ๋อ เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนครับ <laughs> ดุกดิกก็จะไม่พอใจ <laughs> กับเสียโด <laughs> หายกันตลอดเล่นไม่ได้ครับ ด้านล่างนะครับส้นบ่อต้นกับปั๊มกับลูกเศร้านะครับ ตองปานตองแต่กันแล้วก็ลูกชายก็ตูรูครับจงใจให้ไปตีตูรูแล้วครับ
ต้องให้เลยไปทำธุระก่อน
อืม
เดี๋ยวมืด มืดกว่านี้
จะปล่อยน้องออกมาเล่นเนี่ยมันจะยังไงบ้าง
น่ารัก ไม่เอาไม่เอา
มันจะวุ่นวายไหมมันจะไปถนนอีกไหม
วุ่นวายมากเพราะว่า รถเยอะ
เนาะรถมันเยอะเนาะ นะ
คือถ้าปล่อยก็ต้องนั่งเฝ้าตลอด
มันนะไม่ได้ต้องทำอย่างอื่นกันพอดี เนาะ <laughs> อ่า อ่า
เพราะว่าใกล้ถนนมากอันตราย
เอาแป๊บเดียวเอาเอาไหมแป๊บเดียว
ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> ไม่ไม่นางไม่บอกว่าไม่เอา
อันตราย
<laughs> เรียบร้อย
อันตรายเป็นอะไรมาไม่คุ้มเด้อ
เออ โอเคอยู่นี่นะกินอิ่มแล้วลูกเดี๋ยวเข้าบ้านเนาะเด็กๆเนาะ เดี๋ยวเข้าบ้านนี่ดูตาเขาดิครับ
ถ้าอยู่ทุ่งหญ้า อยู่ทุ่งหญ้า
ตาก็ไม่ได้เสียนะครับแต่ตาสองสีนะครับสีดำข้างหนึ่งออกสีฟ้าข้างเนี่ยนะ เห็นไหมน่ารักไหม <laughs> ตาสองสีนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหญิงใหญ่เนี่ย
เหรอ
เออสีฟ้ากับสีดำ นี่หญิงเล็ก
ฉันว่า ฉันว่าหญิงเล็กนี่ ทำไมสีไม่ดำสนิท
จะกลายแล้ว <laughs>
สีเริ่มจะมาทางพ่อด้วย
อืม นี่ก็ตาสีฟ้าข้างหนึ่งสีดำข้างหนึ่ง น่ารักทั้งคู่เอาแล้ววะ งานนี้
เอ้ย เฮ้ย
อืม
มา มามายกกรงออก ย้ายกรง ย้ายกรงมา เอาเสียม
เอาครับผมบรรยากาศนะครับก็แดดร่มลมจะมืดแล้วนะครับผมเนาะ
เดี๋ยวบอกหมูมาเหยียบ
เดี๋ยวป้านางจะพาหมูอ้วนไป ทำธุระส่วนตัว เดี๋ยวลุงเดียต้องดูเช็คความเรียบร้อยกล้องเสียโดกับบุญรอดก่อนครับ โอเคครับบรรยากาศ นี่เด็กๆกินข้าวได้แล้วนะครับข้าวสักพักเนาะ ก็พาเด็กๆก้าวนอนนะครับลมลมหนาวนะครับเริ่มปัด มาอีกแล้ว อืม อืม โอ้อ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามช่องลุงเดียด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม